ไปหนึ่ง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 ขอเก็บหมัดก่อน
ใช้รถ
เก็บหมัดไว้ใช้อยู่ตรงไหน ข้างล่าง ร้อยยี่สิบห้าสองโอเคล้มล้มคนยิง เดี๋ยวคนขับเอ้ยมันขับคนเดียวดิ
ไม่มัน เดี๋ยว
อยู่บนเกาะอยู่บนเกาะโดดมาโดดมาแล้ว โดดมาโดดมาหน้าสมัยเลย อีกคนมาหาผมบนเกาะเอ้ยบนบนอันนี้
สองร้อยสองร้อย สองร้อย
บนหนึ่ง โอ้โห ยิงกับบิลลี่อยู่
ก็ทุกคนว่ามีหน้าสมายโดดมา
ใช่ก็หน้าผมอีกคนนึง
ทำไมก็ยิง ยิงหน้าสมาย สองร้อยอะเมื่อกี้ สองร้อยยี่สิบสองอ่ะ
เออ เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ๊ยอะไรเนี่ย โอ้ my god โอ้โห my god วู้ ยา มันถือเหรียญไปใช่ไหม
อืม
โอ้ my god อันนี้อ๋อตัวนี้เหรอ อยู่หลังบ้านปะเนี่ยทำไมระวังนะ เฮ้ยทำไมผมเดิน เดินดิวิ่งดิ
ตาย
โอ้ my god ปืนระเบิดด้วยปืนระเบิดด้วยใช่ใช่ใช่
ที่เดียวปะ
ตีหนึ่งตีหนึ่งปืนระเบิดโอ้โหหลังเนินแล้วแม่นด้วยนะดูทรงแล้ว
เนี่ยมีรถมา
มาแล้วมันมี อี พี ข้างล่างนี่ หรือสมัยถืออยู่
ไม่ได้ถือ
อ้าว อี พีอยู่ไหน
ไม่ถือแล้ว
ใครโดดมาอ๋อสมัย รอมันวนมาอู้ โอเคสวย
โดน
เจ็บ เจ็บ
น็อกหนึ่ง
โอ้โหไม่โดนในตัวเมื่อกี้แป๊บนึง ใครอยู่กับผมอีกเนี่ย มาหาสมัยก่อนนี่ไงเจ็บ เจ็บ จะแม็กนิโต้เหรอไม่ยอม ไม่ยอม โอ้ยใคร เจ็บ โอ้ my god
โอ้โห มันเจ็บทุกตัวเลยนะ
โอ้ โอ้โห
มันเจ็บทุกตัวเลยอ่ะ
ใช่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  เหลือสามเลยอะ อือหือ โอ้ โอ๊ยมองไม่เห็น
ตัวตัวนี้เพิ่งเพิ่งลุก ตัวหน้าลุกเมื่อกี้เพิ่งลุก
อยู่ไหนวะมองไม่เห็น อุ้ยแมงนิโต้
มันมีโล่ข้างบน
เอาน็อกใครน็อกอีกตัวเหลือตัวท้ายละ
มัน มันสตอ
อะ อุ้ย อู
เอ้าคนละตี้เหรอ?
้